ในช่วงนั้น อายุในเกณฑ์ สี่สิบสี่ปี ได้ฟังเทศอาจารย์คนหนึ่งเป็นมหาปริญญาห้าประโยค พระองค์นี้เคยติดตามอาตมา สมัยนั้นอาตมามีเรือสลาเรือทอเรือสลาเขาว่า ต่อมาขายเรือสลาแล้วก็เลยมาซื้อเรือกลไฟ อันนี้ไม่ใช่พูดอวดดีนะ พูดโม้พูดมากจะไปหาไว้นะพูดความจริงสู่กันฟัง ซื้อเรือกลไฟแล้วอาจารย์ก็ติดตามขึ้นร้องด้วย ท่านก็พูดเรื่องกรรมฐานให้ฟัง แล้วก็สนทนากันบัดนี้ บัดนี้ตอนที่ไปสนทนากับท่าน ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น มีแม่ขาวมีพระหลายองค์ไปสนทนากันเรื่องธรรมะ เพื่อนแม่ขาวกับ พระด้วยกันไปฟังอาตมาสนทนากับพระองค์นี้ พระองค์นี้ก็พูดเรื่อยๆไปอาตมาก็รู้เนี่ยเรื่องกรรมฐานก็ต้องรู้ถามกันเลย ถามบางทีท่านก็แก้ไปอย่างนั้น ตัวก็ถามลัดไปอย่างนั้นท่านก็ถามตัวเองมาลัดไปก็ต้องถามกันเรื่อยๆเป็นการศึกษาสนทนาธรรมะ พอเที่ยงคืนได้หายไปทั้งหมดเลย แม่ขาวก็หายไปหมด พระก็หายไปหมดสองคนบัดนี้เอา เอากันเลยบัดนี้สองคนใครมียังไงก็ถามกันเลย ถามกันจนถึงถึงหกโมงเช้า ท่านก็เลยพูดโอ้เรื่องธรรมะจะพูดกันให้มันจบมันสิ้นมันจบไม่ได้ ถ้าอยากรู้ต้องปฏิบัติเอาเองท่านว่าอย่างนั้น โอ้การปฏิบัติเอาเองผมก็เคยปฏิบัติมาแล้วก็ฟังคำนี้มั่นใจไว้สองปี ฟังอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็บัดนี้ก็พยายามทำมาอย่างนั้นนะบัดนี้เอ๊ะสองปีแล้วเราต้องควรศึกษาจริงๆตอนนี้ก็เลย ตัดสินใจเลยอ้าว เราเกิดมานี่เพื่อทำไม เกิดมาแล้วความทุกข์ มันมีมากความสุขอยู่ที่ไหน คำว่าสวรรค์นิพพานเนี่ยตายแล้วจึงจะเอามันเป็นรูปร่างลักษณะอย่างไงอยากรู้แบบนี้ กลัวนรกนี่กลัวจริงๆอาตมา ไม่ไม่ทำผิดจริงๆนะคราวนั้น กลัวนรกมาก วิธีที่ไปศึกษากับอาจารย์อาจารย์ก็เลยไม่อยู่ปีนั้นท่านก็เลยพอดีไปถึง ท่านก็ไม่มีกุฏิไม่มีที่พักให้ ก็ไปซื้อกระสอบเรียกว่าทอมข้าว ยุงข้าวเนี่ยเคยรู้ไหมพวกเรา เราข้าวเก่าเขา ซื้อสามร้อยบาท ไปจ้างคนยวนปลูกให้ คนยวนเขาจะต้องปลูกให้ พอดีปลุกกุฏิแล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่ได้อยู่สอน จะไปหลวงพ่อบาง ไปจำพรรษาหลวงพ่อบางเออก็ดีเหมือนกัน เรามาแล้วไม่มีใครสอนก็ดี ก็มีหลวงพ่อวันทองสอนอยู่ที่นั้นอายุเจ็ดสิบกว่าปีหลวงพ่อวันทอง โอ้ดีหลวงตาก็ดี ท่านก็สอนให้ เดินจงกรมอย่างสูงสูงยก ต้นยกต้นหนอยกหนอ ไปหนอลงหนอถูกหนอกดหนอสอนกันเรื่องนี้ สอนเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ทันลงมือทำเพียงเพียงฝึกหัดแต่ความจริงเราฝึกหัดมาแล้วแปดปี เรื่องนี้ฝึกหัดมาแล้วแปดปีท่านไม่รู้ว่าตัวเคยฝึกมาแล้วไหมท่านไม่ถามท่านเป็นหน้าที่อาจารย์ท่านก็สอนไปเลย ฝึกหัดกับท่านหลายวิธีท่านสอนเออก็ดีเหมือนกัน แล้วก็เรียนกับท่าน เรียนกับท่านและบัดนี้ ท่านมาให้ทำ หายใจเข้าตาย หายใจออกตายให้ภาวนาตาย คราวนั้นก่อนที่จะเข้ากรรมฐานต้องมีการขอกรรมฐาน กรรมฐานอุโบสถศีลก็เลยไปขอกรรมฐานจากท่าน เมื่อขอกรรมฐานแล้วท่านก็สอนอย่างนี้มาทำทำไปทำมามันง่วงนอน ง่วงนอนก็นอนไป เอ๊ะ ยังไงกันนี่ มานอนหรือมาทำไมอย่างนี้ มาเจริญกรรมฐานเอ๊ะมาเจริญกรรมฐานนอนทำไมเนี่ยมันคิดให้ตัวมันเองมันถามตัวมันเองลุกขึ้นมา พอได้ลุกขึ้นมาก็ปุ๊บปั๊บเอ๊ะ ขี้เกียจไปซะแล้วเราว่ามาจนตายแล้วนะตายตายเนี่ยมันเหนื่อยแล้วนอนไปอีกแล้ว นอนไป มันก็ถามตัวมันเองอีกแหละ นอนทำไมเพื่ออะไรมาทำไมมาเจริญสติ ตัวเองเป็นบ้าไม่รู้เลย เรื่องนี้เรื่องคนบ้าเนี่ย มันทำอึดอัดใจจนนั้นโอ้โห นอนลงไปประมาณจากสองสามนาที ลุกขึ้นมา มันทำตัวมันเองจากสองสามนาทีนอนลงไป มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยอันนี้เรียกว่าคนบ้ายังไม่รู้จักบ้า เป็นอย่างนั้น ก็เลยตัดสินใจนอนเลย วันนั้นนอนเลย พอได้นอนลงไปประมาณจาก สองชั่วโมงนอนหลับจริงๆหลับไม่ตื่นเลยสองชั่วโมงเนี่ย หลับลงไปเลยตื่นขึ้นมาบัดนี้ประมาณจากตีสามนี่แหละมาแปรงฟันก็ล้างหน้าดีๆแล้วก็ เอาละบัดเนี้ยปฏิบัติมันลองดูนี่ จะจะปฏิบัติยังไงไปทราบ ตัวเองก็เรียนกับอาจารย์มาพอแล้วละบัดนี้ ทำงาน ทำงาน ทำจังหวะซาซาเคลื่อนไหวไปมาซาซา เดินจงกรมซาซาเอาอย่างนั้นนะ จนสว่างขึ้นมาไม่รู้อะไรเลย ตอนกลางวันมานุ่งเสื้อแขนยาวเนี่ยคราวนั้นนุ่งกางเกงขาสั้น ทาง กลางวันก็ต้องทำจริงๆมันร้อนก็ต้องทนเอา ขันติความอดทนท่านว่าต้องอดทนสู้ จิตใจแล้วก็ต้องสู้จริงๆอ่ะสู้ เพื่อจะอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจแต่ความจริงแล้วไม่อยากรู้ธรรมะหรอกไม่รู้ธรรมะคืออะไรอยากได้มีอิทธิปาฏิหาริย์อยากอยากอยากหายตัวได้ ไปบังพุ่มไม้แล้วไม่อยากให้คนเห็นมันเข้าใจอย่างนั้น แล้วก็อยากใต้ผิวน้ำนี้ได้ให้คนงึด อยากเหาะได้เนี่ยมันเข้าใจไปอย่างนั้นนึกว่าธรรมะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะครูบาอาจารย์พูดให้ฟัง พ่อแม่ปู่ย่าตายายพูดให้ฟังมันเข้าไปในมันสมองเลยเรื่องนี้ ตกเย็นมาเนี่ยอาบน้ำมาแล้วก็นุ่งกางเกงขายาวไปเนี่ยนุ่งเสื้อแขนยาว เอามึงละมันเนี่ยทำอยู่อย่างนั้นตลอดมาดึกนอน นอนแล้วแบบนี้ ตื่นขึ้นมากับประมาณตีสองกว่าดีแล้ว เอาทำจังหวะเดินจงกรมเอียงซ้ายเอียงขวา ทำจังหวะไปอย่างนั้นนะเอาแต่คิดได้อย่างนี้ก็ทำไปตะพึดตะพือไปนะเรียกว่าเราหาทาง ตกเข้ามาตอนนี้ก็เลยมานุ่งกางเกงขาสั้นตอนเช้าตอน นั้นเปลี่ยนชุดแล้ว คราวนั้นไปปฏิบัติธรรมะ จ้างเขา ให้เขาซักเสื้อซักผ้าซักรีดให้อย่างนุ่ง ถ้าไม่รีดก็ละอายเนี่ยมันเป็นคนพยศ อันนี้แหละเรียกว่ามีมานะมีทิฏฐิถือเนื้อถือตัว จ้างลูกจานแดงนี่แหละ ซักให้เขาเป็นหนุ่มเป็นสาว เพราะว่าจานแดงเนี่ยเป็นเพื่อนกัน แม่แกนเนี่ยเป็นคนทำอาหารให้กินเป็นอย่างนั้น ก็เลยทำมา ทำมาตอนตีห้าดูลายมือนี่ยังไม่ชัดดี มีแมงป่องตัวนึงตกใส่ขานั่งพับเพียบ ขามันหลุดเข้ามาเนี่ย แมงป่องตัวนึงตกใส่ขานี่เอ๊ะ ตามปกติมันต้องปัดทิ้งไวๆปัดที่ตกใส่ขา ขาวนั้นก็เลยไม่ปัดเลยพิจารณาเอ๊ะ ทำไมแมงแมงแมงงอดบ้านอาตมาเรียกแมงงอด เอ๊ะทำไมมันไม่กัดเราเนี่ยเข้าใจนะ เอ๊ะเราก็ทำไมจึงไม่ตีมันเป็นยังไงกันเนาะ ก็เลยเข้าใจเรื่องรูปนามขึ้นมาคราวนั้น เอ๊ะแมงงอดนี่ก็ว่าแมงงอดอาจจะไม่รู้บางคนแมงป่อง แมงป่องนี่ทำไมมันไม่กัดเราโอ้ แมงป่องก็เป็นรูปเป็นนามเหมือนกันเอ๊ะขาเราก็เป็นรูปเป็นนามเหมือนกันเอ๊ะตัวเราก็เป็นรูปเป็นนามเหมือนกันทั้งตัวเลย แมงป่องก็เป็นรูปเป็นนามนำกันทั้งตัวเลย แมงแมงแมงป่องแม่ลูกอ่อนพอดีมันตกใส่ขาลูกมันก็กระจายออกไป แม่มันมูบยี่ตรงนั้นเนี่ย นานพอสมควร ก็เลยไปหาเอาไม้มาเตะขาเรา ไม้ประมาณจากซอกนี่แหละ เตะขาพอเนื้อมันไหวแมงป่องก็เลยไต่เข้ามาจับไม้ทันที พอดีมันจับต้นนั้นเออมันเราก็มือจับต้นนี้พอดีมันไต่มาต้นนี้เราก็กลับไปจับต้นนั้นเอาไปวางว่าคันแทนา นี่ว่าคันนา วางไว้แล้วก็กลับคืนมา มาเจริญสติตามเดิมแล้วก็มีควายสองตัวอีกแล้วบัดนี้ ควายถึกใหญ่ๆเนี่ยซนกันข่าวนั้นน่ะ มันคาดไปซนกันอยู่ทุ่งนาแล้วก็เบิ้งควายซนโอ้มันไม่รู้ แม่มันเจ็บแทบจะตายแล้วนะมันเป็นยังไง ซนกันโอ้โห เราพดชอบควายซนควายข่าวนั้นน่ะชอบดูควายซนควายบ้างมาดูตัวเราบ้างโอ้โหตาย ก็เลยรู้รูปธรรมนามธรรมโอ้ ธรรมะคือตัวเราจริงๆนี่ตัวเรานี่เองเป็นธรรมะเข้าใจเรื่องนี้จริงๆเมื่อเข้าใจธรรมะเนี่ยโอ้ เข้าใจรูปโลกขึ้นมาโลกมัน โลกเออโลกนี่มีสองแนวรูปโลกนามโลกเนี่ยเข้าใจอย่างนั้นจริงๆเข้าใจจริงๆนะ มันรู้แล้วไม่หลงไม่ลืมจริงๆโลกนี่มีสองอย่างโลกทั้งเนื้อหนังเจ็บหัวปวดท้อง ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอตรวจเช็คดีๆแล้วให้ยากินก็หาย โรคบางอย่างรักษาก็หายโรคบางอย่างรักษาก็ไม่หายโรคบางอย่างไม่รักษาก็หายเอง โรคบางอย่างรักษาก็ไม่หายตายเลยก็มีเนี่ยเข้าใจไปอย่างนั้น โรคทางจิตใจได้บ่เนี่ยอ่าโรคทางจิตใจพอใจไม่พอใจ ดีใจเสียโอ้อันนี้จิตวิญญาณเป็นโรค จิตใจเป็นโรคต้องอาศัยการเจริญสตินี่เอง รู้จักอันนี้แล้วก็พลิกมือขึ้นขั้วมือลงก็เลยรู้จักทุกขังอนิจจังอนัตตา รู้จริงๆนั่นเป็นอย่างนั้น ในสมัยนั้นอาจารย์สอนว่าทุกขังอนิจจังอนัตตานั้นผมงอกฟันหัก เนื้อหนังมันแห้งแห้วเข้า มันย่นย่อก็เป็นอนัตตาท่านว่าบังคับบัญชาไม่ได้ท่านว่า รู้อันนี้แล้วก็เลยรู้ สมมุติ พอดีรู้สมมุตินี่รู้จริงๆรู้ให้ครบให้จบให้ถ้วน โอ้บวชแล้วก็สึกแม้เราเป็นเณรเนี่ย ก็บวชแล้วก็สึกมา เป็นโยมเป็นเสียงโอ้สมมุติจริงๆบัดนี้อายุยี่สิบปีก็ไปบวชอีกแล้วโอ้มันสมมุติเอาอันนี้นี่มันเข้าใจอย่างนั้น โอ้ผีบัดนี้ ผีก็สมมุติแต่มีจริง คนไม่มีญาณไม่รู้ เคยได้ยินไหมพวกท่านว่าคนทำชั่วพูดชั่วเขาว่าไอ้ผีถ้าเป็นผู้ชาย คนทำดีพูดดีเขาว่าเอออีตานี่ คือคือพระธรรม แต่มันคือมันไม่ใช่เห็นตัวพระธรรมมันคือแต่บุคคลที่ไม่มีญาณต้องคือเอาแต่เมื่อมีญาณแล้วโอ้ธรรมะคือคนใจดี คนดีใจใจดีแบบนี้ก็เลย รู้จักเทวดาขึ้นมา โอ้ เทวดานี่มันเป็นอย่างนี้ คนใดมีหิริโอตตัปปะโอ้ เทวดามันเป็นอย่างนี้ โอ้เราก็เป็นเทวดาได้บัดนี้เข้าใจว่าเป็นเทวดาได้จริงๆข่าวนั้นแต่ยังเป็นพระไม่ได้ เป็นมนุษย์ได้จริงๆข่าวนั้นน่ะ เป็นได้จริงๆเมื่อเป็นเทวดาได้แล้วบัดนี้ มองดูสภาพความเป็นอยู่เรื่องสมมุติรู้จริงๆเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นตำรวจทหารสมมุติทางนั้นตัวคนยังเหมือนเดิมแต่คนก็เลยไปหลงติดสมมุติลืมตัวไปเป็นอย่างนั้นติดยศติดลาภติดซื้อติดเสียงอะไรติดไปทุกสิ่งทุกอย่างทีเดียว ติดบุญติดศีลโอ้โหหลายเรื่อง พอดีรู้อันนี้แล้วก็เลยรู้ศาสนา ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ รู้จริงๆ ศาสนานี่คำสั่งสอนสอนคน สอนเข้าหูคนโอ้ตัวคนทุกคนนี่ตีเป็นตัวศาสนาเข้าใจยังไง เอ๊ะคนไทยคนจีน คนฝรั่งเศสคนอังกฤษ คนอเมริกาคนเขมรคนยวนคนลาวเป็นตัวศาสนาทั้งนั้นโอ้ ศาสนาจึงแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้คนใดรู้เรื่องผี สอนให้เราไหว้ผี คนใดรู้เรื่องเทวดาสอนให้เราไหว้เทวดา คนใดมีความรู้เรื่องดูฤกษ์ดูยามเขาก็สอนให้เราดูฤกษ์ดูยามเสียเคราะห์สะเดาะ โศกอะไรแล้วเขาสอนกันไปโอ้ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ พุทธศาสนาบัดนี้ถามตัวเอง พุทธะแปลผู้รู้โอ้อะไรรู้ก็ตัวเคลื่อนตัวไหวนี่เองมันรู้ พลิกมือขึ้นมันรู้ความไม่รู้มันค่อยหายจางไปเนี่ยมันมาถามตัวเองความไม่รู้ไปที่ไหนนี่เอาพลิกมือดูที่ พลิกมือขึ้นมันรู้ความไม่รู้มันหายไปเองมันไม่มีตัวไม่มีตน ความรู้ก็ไม่มีตัวไม่มีตน โอ้ มันเป็นวิธีบวกกับลบอันนี้เข้าใจยังไง พอดีรู้อันนี้แล้วก็เลยรู้บาป รู้บุญบาปนี่อยู่ที่ไหนบาปคือมืด คือโง่ คือไม่เข้าใจใครพูดอะไรก็เชื่อไปตะพึดตะพืออันนั้นบาปมากที่สุด บุญคืออะไรบุญคือการเจริญสติก็เลยมีบุญขึ้นเลยบัดนี้ บุญมีแล้วบัดนี้โอ้ บุญนี่ไม่ต้องไปซื้อกันก็ได้เนี่ยโอ้ยไม่ต้องซื้อใครอะ บุญมันมีแล้ว ก็เลยรู้บุญ บุญคือรู้คือสลาดคือแจ้ง คือ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ครบถ้วนที่ตรงนี้เลย ภาคต้นที่สุด พอดีระยะนั้นสูบบุหรี่เนี่ยพูดแล้วพูดอีกติดบุหรี่ พอดีรู้มาเรื่องทุกข์เรื่องอย่างอะไรแล้วแล้วก็ เลิกบุหรี่ได้เลย มันเห็นทุกข์จริงๆเลิกได้จริงๆคราวนั้น บุหรี่เอามันนี่มึงสูบบุหรี่ดูสิมันมันถามตัวเองสูบไม่ได้ ทำไมจึงสูบไม่ได้เนี่ยเพราะไม่อนุญาตให้สูบไม่ได้เนี่ย อันนี้หมายถึงว่าสติ สมาธิปัญญาบังคับตัวโทสะ โมหะโลภะได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ตอนนั้นแหละวันเนี้ยเกิดความรู้ฟุ้งซ่านขึ้นมาทันที เดินจงกรมก็ไปแสดงให้ผีฟังแล้วรู้รู้แล้วผีก็รู้แล้วมันลืมอีกแล้วบัดนี้ แต่แสดงธรรมแบบนี้ให้ผีฟัง แสดงธรรมแบบนี้ให้คนฟัง แสดงธรรมแบบนี้ให้มนุษย์ฟังแสดงธรรมแบบนี้ให้เทวดาฟังเนี่ยตัวเองเป็นบ้าไม่รู้ เดินไปเดินมาจนตกเย็น ตกเย็นก็ไปอาบน้ำอาบน้ำมาแล้วก็นุ่งกางเกงถ่ายกางเกงแล้วนุ่งเสื้อเดินจงกรมกันอีกแล้ว ต้นนั้นเป็นทางนั้นเป็นต้นข่อย ทางนี้เป็นต้น อะไรกันลืมไปนั่น เนี่ยต้นมะทันต้นพุทราน่ะ มันรับตรงกันก็เดินไปเดินมา ไม่เคยรู้ความคิดตัวเองเลย คล้ายๆคือมีคนมาผลักข้างนี่เนอะวูบเอ๊ะ มองไปเอ๊ะใครมาที่ตรงนี้ มันไม่มีคนไม่รู้เลยไม่เห็น เอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะอย่างนี้เลย เอ๊ะ เดินไปอีกไม่นานก็เลยรู้คิดมันคิดวูบขึ้นมาโอ้มันคิดเป็นอย่างนี้ก็เลยรู้ความคิด คิดครั้งที่สามนี่รู้จริงๆโอ้มันคิดอย่างนี้ โอ้มันคิดนี่ไม่มีตนไม่มีตัวโอ้ แหม เราเคลื่อนไหวนี่มันเป็นรูปเรามองเห็นด้วยตา โอ้อันนี้คนอื่นยังมองเห็นได้ แม่คิดนี่คนอื่นมองไม่เห็นโอ้ แม่มันละเอียดที่สุดโอ้ รู้ได้เพราะตัวเอง ก็เลยรู้ความคิดเดินไปเดินมากลับไปกลับมาอยู่ที่ตรงนั้นแหละ ไม่นาน ก็เลยรู้สมุฏฐานของความคิดแน่นอนที่สุด บอกว่าคือแมวกับหนูนี่แหละพอดีคิดปุ๊บแมวจับปั๊บ หยุดทันที ทีแรกเมื่อเป็นอารมณ์รู้เนี่ยเหมือนกับแมวตัวเล็กๆหนูตัวโตๆมันออกมาแมวมันไม่เคยกลัวหนู พอดีหนูออกมาไม่แมวมันจับปุ๊บ หนูมันก็วิ่งตายไปแมวมันก็ติดไป บัดตอนที่มาเห็นคักๆแล้วพอดีมันคิดปุ๊บแมวมันจับปั๊บอย่างแรงแมวจับหนูมันซอกตายเลย พอเราให้ฟังเรื่องนี้ ก็มันมันเป็นเรื่องที่มาเปรียบเทียบกันไป แมวนี่เป็นครูของเสือท่านว่าอย่างนั้น เสือเกิดลูกมาต้องไปเอาแมวมาสอนแมวต้องกินเสือไม่ได้เลยนะ เพราะเป็นครูของเสือ เสือกินสัตว์กินงัวกินควายกินสัตว์ต่างๆมีเลือดแมวกินไม่มีเลือด กินหนูไม่มีเลือด ก็เลยเข้าใจโอ้พอเรานี่ก็ไม่รู้ แมวมันไม่เคยเออหนูมันไม่เคยให้แมวจับพอดีแมวจับปุ๊บ หนูมันซอกตายมันตกใจ โอ้พอดีซอกตายเลือดมันไม่วิ่งเลย